อย่าคิดว่าเราฉลาดนะคะ สมัยนี้ไม่รู้ว่าไทยลอกฝรั่งหรือว่าฝรั่งลอกไทยพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเนาะอันนี้มาเล่าสู่กันกับสาวที่มาอยู่เบลเยียมนะคะ มาอยู่เบลเยียมวีซ่าเบิดเฮ็ดจังใดว่าซั่นบ่ยอมกลับเป็นผีน้อย หากินอยู่ได้ อันนี้อันตรายเลยพี่น้องขาถ้าเราได้มายังไงก็ขอแนะนำยังไงก็ให้กลับซะก่อนนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันอยู่ใต้ ควบคุมของเขาเลยนะ ถ้าเกิดเราเจอผู้ชายดีจริงๆแล้วนะผัวฝรั่งเนี่ยหรือว่าแฟนที่มาเที่ยวกัน ทำวีซ่าให้เนี่ยถ้าเขาดีจริงพวกนี้นะคะเขาจะกลัวกฎหมายไม่อยากมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเขาในเมื่อเขารับผิดชอบเอามา3เดือนแล้วเราไม่กลับแล้วมาบอกว่าโหอยู่ได้ไม่เป็นไรก็คือไม่ต้องออกไปไหนใช่ไหม อันนี้อย่าเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะเห็นแก่ตัวแล้วทีนี้คำว่าไม่ออกไปไหนนี่เราต้องอยู่ในรูเลยนะ หนึ่งไม่มีโอกาสเรียนนะคะสองกำหนดออกแล้วชื่อเราติดตราอยู่ที่สนามบิน ผิดกฎหมายนะและหนึ่งสิ่งก็คือถ้าเกิดว่า วิ่งหาคนรับรองต่อหรือว่าเขารับรองต่อเลยพ้นเนี่ยมันเป็นคดีมันเป็นปัญหาติดตัวเรา เป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะเพราะฉะนั้นจุดเหล่านี้กับคำพูดง่ายๆนะคะกับคำโอหรือว่าหลอกให้เราอยู่ตายใจนะอย่าได้ทำโดยเด็ดขาดเนาะก่อนมาคิดและคำนวณให้ดีอันนี้มีความจริงนะคะเป็นเรื่องจริงที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะก็เจ้าของเรื่องก็ฝากบอกมานะคะโอ้โหอันนี้พลาดจริงๆพลาดจริงๆเพราะ วีซ่าหมด บัตรพาสปอร์ตเขายึดเขาถือหมดนะคะสุดท้ายตอนนี้ ได้มาอยู่ที่สนามบินเนาะที่สนามบินนะคะที่เขาควบคุมคน หนีคนเข้าเมืองอะไรพวกนี้ เนาะกว่าจะได้กลับบ้านเป็นเรื่องเป็นราวสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ทิ้งนะคะแต่ตัวเขาก็เจอเหมือนกันเพราะเขาเป็นคนเชิญมาเนาะเขาเป็นเชิญมาแต่เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบต่อ อย่าหลงโดยเด็ดขาดนะคะคำว่าอยู่แบบง่ายๆหาเงินแบบง่ายๆมืดๆดำๆแล้วเราจะอยู่ เพราะมันไม่ปลอดภัยแก่เราเลยนะคะเนาะอยากให้ทุกคนควรระมัดระวังแบบนี้ไอ้การที่เสียเล็กเสียน้อยแล้วมันไม่ยอมเสียให้กับเราเนี่ยเนาะ อันเนี้ยเราฝากชีวิตไว้ไม่ได้เลยเพราะอย่าลืมนะคะการเริ่มต้นชีวิตในต่างแดนเนี่ยพวกเราต้องพึ่งเขาก่อน นะพึ่งเขาก่อนเขาต้องเป็นขาให้เราก่อนในขั้นต้นเพราะยิ่งปัจจุบันเบลเยียม ภาคบังคับ เรียนเนาะ ตัวเขารู้ดีฝรั่งทุกคนกฎพวกนี้รู้ดีถ้าไม่ใช่พวกเหลี่ยมจัด หรือว่าคนที่ นะไม่อยากพูดไปมากเนาะ นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อระวังของเรานะคะถ้าเกิดว่าคำพูดคำจาหรือการกระทำของเขาเข้าส่อแววเหลี่ยมโกงหรือส่อแววที่จะเอาเรามาหมักไว้หลบหลีกไว้มันไม่ปกติแล้วนะคะมันไม่ปกติตรงนี้ต้องหาทางออกให้กับตัวเองอย่าลืมว่าทุกๆคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือเนาะ YouTube Facebook สถานทูตนะคะเบอร์พวกนี้ ต้องมีไว้นะคะแม้กระทั่งเบอร์ตำรวจถึงแม้เราพูดภาษาประเทศเขาไม่ได้เราก็ได้ภาษาอังกฤษพอปูปูปาปาเดี๋ยวเขาก็ลากหาคนช่วยเองแหละเดี๋ยวนี้นะคะเนาะอย่าเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะอย่าคิดว่าเราฉลาดที่เราหลอกเขานะบางทีเนาะคนไทยเรานี้แหละโดนฝรั่งหลอกมาเยอะแยะ หลอกรวยอยู่เมืองไทยนี่ให้อย่างล้าๆนะคะให้เราเชื่อใจต้องแต่งได้แต่งงานมาพอแต่งงานมาปฏิบัติดูแลเขางี่เง่ากับนิสัย จริงที่ออกมาสุดท้ายคนไทยเราก็ต้องยอมสู้เพราะเดินหน้าแล้วไม่มีวันถอยหลัง เนาะถ้าคนไหนที่ระมัดระวังแล้วมีส่วนตัวที่จะเก็บกำให้กับตัวเองมันก็จะก้าวได้ง่ายนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ เชื่อใจจนสุดๆในหลายเรื่องราวเนาะเพราะว่าเขาให้เรามาก่อนโหยเขาเป็น พระเจ้าที่ดึงเราขึ้นมาจากหลุมดำประมาณนั้นนะคะก็เลยยกความรู้สึกนั้นให้กับเขาทั้งหมดเลยนะคะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย มันทิ้งเรากลางอากาศนะอันนี้เจ็บปวดเนาะ ทิ้งแล้วทิ้งเปล่าๆทิ้งง่ายๆทิ้งแบบไม่เอาปัญหาไว้ให้กับเราก็โอเคนะแต่ถ้าทิ้งแล้วทิ้งปัญหาไว้ให้กับเราด้วยนี่สิสุดยอดแล้วก็เป็นกันมาก นะข้อควรระวังนะคะก่อนที่เราจะก้าวมาก่อนที่เราจะคิดคำนวณเอกสารของในมือเราควรมีไว้เงินในมือเราก็ควรมีเช่นกันนะคะในต่างแดนชีวิตมันไม่ได้ง่ายเนาะเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องนะคะก็ใช่จะวิ่งช่วยกันได้ตลอดเนาะยิ่งช่วงโรคโควิดนี่ใครเข้าบ้านใครก็ลำบากละ นะเหมือนตั้งแต่ยายจ๋ามาอยู่นี่มีปู่เพื่อนๆก็ยังขาดหายไปเพราะว่าคนอื่นก็เกรงใจคนแก่ยิ่งเดี๋ยวนี้นี่มีคนป่วยด้วยก็ยิ่งไม่ใครเข้ามาเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นต้องจงเข้าใจแล้วคิดเมืองนอกไม่ใช่เมืองสวรรค์ฝรั่งไม่ใช่เทวดานะคะฝรั่งไม่ใช่ คนที่ ดีทุกๆคนนะรวยทุกๆคนแล้วก็ให้ได้ทุกๆคนนะเป็นก็เพียงฝรั่งก็แค่คนคนหนึ่งนะเราจะเจอแบบไหนเท่านั้นเอง รักแทบตายให้เต็มที่ในขั้นแรกพอสุดท้าย มันเอาเราเต็มที่เช่นกันมันก็มีตัวอย่างมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นเราก็มองอ่านเขาให้ขาด นะ อย่าเสียเปรียบในส่วนที่ตัวเองควรได้แล้วก็ระวังระวังนะคะไม่ได้อยากไปกดขี่หรือจะไปรีดเลือดหรือจะไปเอาอะไรมากมายเนาะระวังในวันต่อวันนะคะเป็นหลักให้กับตัวเองจะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งถ้าหญิงไทยเนาะ3 ปีสามีดียายจ๋าเนี่ย3 ปีสามีรู้สึกปลอดภัยก็ยังเอาลูกมาเห็นไหม แต่ว่าหลักคือฉันได้งานมาตั้งแต่ก่อนแล้ว นะเพื่อมีงานเมื่อไหร่มันคือเป็นสิ่งค้ำประกันชีวิตเราและลูก อย่าคิดและอย่าฝากว่าลูกเราคือลูกเขายังไงก็เป็นลูกเรานะคะถ้าไม่ใช่ลูกด้วยกันอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะอย่าลืม เรามากับลูกลูกก็คือลูกเราที่มาจากเมืองไทย ถ้าฝรั่งเซ็นรับ ค้ำเป็นลูกบุญธรรมอันนั้นชัวร์ปลอดภัยนะคะเพราะพวกนี้ทำกันได้ไม่ง่ายแล้วก็ตัดขาดได้ก็ไม่ง่ายเช่นกันนะคะไอ้เรื่องกระดาษพวกนี้เนาะถ้าใครได้ก็ถือว่าโชคดีไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือตัวเรา มุ่งมั่นยึดมั่น เรามา ตัวคนเดียวยังหันที่จะกลับยากนะคะแต่ถ้าเรามีลูกๆมาด้วยมันยิ่งยากนะสู้กัดจมฟันนะเดินหน้าอย่างเดียว นี่คือความจริงที่เราได้พูดคุยกันแต่ทุกคนก็เข้มแข็งผ่านพ้นมาได้มีสารพัดที่หนักกว่าพวกเรานะคะหนักกว่าหลายๆคนเนาะพี่ๆรุ่นเก่าเขาก็ยังผ่านพ้นมาได้โดนฝรั่งหลอกมาขายก็ยังมีเลย นั่นคือความจริงนะคะเพราะฉะนั้นสมัยนี้ มาเมืองนอกขุดทองนะขุดทองในกระเป๋าผัวเหรอนะ บุญวาสนาเราได้ถึงนั้นไหมแรกๆก็โอ้โห หวานแหววฝันหวานเลยลอยฟ้าเลย นะพอมาอยู่จริงชีวิตจริง มันแตกต่างนะ <laughs> มันแตกต่าง มันทำให้หัวใจสลายเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกๆคนระวังในข้อนี้ก็ขอบคุณทุกเรื่องราวนะคะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์รวมด้วยช่วยกันด้วยหนึ่งเสียงหนึ่งพลังหนึ่งกำลังใจ ชีวิตสาวไทยในต่างแดนไปด้วยกันกับยายจ๋านะคะพี่น้องขาเหนื่อยหนักแค่ไหนนะคะพักผ่อนเราก็หายอย่าให้เหนื่อยใจแล้วก็ อย่าให้เสียเปรียบในสิ่งที่เราเห็นชัดๆว่ามันควรเป็นของเรา งานเงินการทำงานนะคะเราทำเองเราควรเข้าบัญชีของตัวเอง มีเครดิตเป็นของตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองนะคะถึงแม้เราจะไม่ได้ทำงานก็ตามเนาะยายจ๋าบอกตรงๆเลยนะคะงานแม่บ้านที่ไม่ได้ทำงานไม่ใช่ว่าสบายนะ เขามีภาระหน้าที่แตกต่างแล้วงานหนักงานไม่มีจบด้วยแถมเงินก็ไม่ได้เวลาจะใช้เงินก็ต้องรอขอถ้าสามีสปอร์ต จ่ายพัวให้ก็ถือว่าโชคดีนะคะเพราะฉะนั้น ทั้งสองอย่างมันอยู่ที่การตัดสินใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตของเรานะคะถ้าเราเลือกแล้วเนาะเลือกจะเป็นแม่บ้านอยู่กับสามีเราก็ต้องเลือกป้องกันตัวเองในหลักที่เราควรมีติดตัวไว้กับเรานะคะคนทำงานก็เช่นกันถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานอย่าได้เชื่อโดยเด็ดขาดว่ามันยุ่งยากลำบากกับการเปิด บัตรหรือว่าเปิดธนาคารเป็นของตัวเองนะคะเงินงานเข้าบัญชีเรามันย่อมดีแม้กระทั่งแม่บ้านอยู่ที่บ้านมีบัตรเป็นของตัวเองชื่อเราเองมันย่อมดีกว่าเป็นชื่อของสามีนะคะทำงานลอยรับเข้าบัญชีเดียวกันอ้าวจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้าน เป็นเงินเราทั้งหมดพอเลิกกัน เงินในบัญชีรวมไม่มี เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายซื้อข้าวซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างเอาเงินผัวมันแอบไปเก็บพลอยๆไปแนบนะคะโอ้เจ็บปวดเด้อเรื่องเหล่านี้คือเรื่องจริงนะคะเนาะก็มาฝากกันไว้ อย่าเชื่อใจใครนอกจากตัวเรานะคะ ผัวเนาะทิ้งเมื่อไหร่ก็คือคนอื่นนะ แต่คำว่าครอบครัวและลูกนี่ยากที่จะตัดใจเนาะถึงแม้จะดื้อยังไงก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะให้ข้อคิดติ สิ่งที่ผิดพลาดมาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ยายจ๋าขอบอกพี่ๆน้องๆทุกท่านตรงนี้เลยยายจ๋าไม่ได้ออกมาทำวิดีโอเพื่อสอนใครนะคะมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์แบบบ้านๆเนาะ ที่เจอจริงกับคนที่อยู่รอบข้างมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รักยายจ๋านะคะขอบคุณพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านเจอแต่คนดีๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรง เนาะในต่างแดนหนาวๆแล้วอย่าให้ได้เจ็บได้ป่วยร่ำรวยเงินทองถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทั่วหน้าหรือว่าถูกลอตโต้ของประเทศนี้เนาะอังคารพุธ ศุกร์เสาร์โอ้มีโอกาสเดือนตั้ง4ครั้งนะคะลุยค่ะ